กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมที่วันนี้อยู่เกม Defense Derby และสำหรับหัวข้อของวันนี้ พี่ริงกับผมก็จะมารีวิวเทคนิคกับผมในการผ่านด่าน blitz ด่าน แปดเก้า เก้าสิบ และด่าน เก้าสิบเอ็ดครับผม ซึ่ง สาม ด่านนี้เนี่ยก็เป็นด่านปราบเซียนเลยผมสำหรับผู้เล่นที่ไม่ได้เติมเยอะมากอ่าก็เพราะว่าตัวด่านเนี่ยมันมีตัวมอนถึกๆโหดๆกันไม่ให้เราสามารถข้ามไปได้ แต่ว่าในคลิปนี้ พี่ดินก็จะมาแชร์ trick กับผมวิธีการผ่านด่านที่ง่ายที่สุด โดยการใช้ตัวละครที่เลเวลไม่ต้องสูงมากนั่นเอง ก็มาดูก่อนผมว่าสำหรับเทคนิคในการเล่นด่านให้ผ่านเนี่ยต้องทำอย่างไรกันบ้างจัดตัวยังไง แล้วก็มาดูกันเลย โดยสำหรับตัวละครที่เราจะใช้ผมในส่วนของ main หลักฮีโร่เราจะใช้ตัวละครที่เป็นตัวกูโว เนื่องด้วยหลักของกูโวเนี่ยมันมีความสามารถในการ buff เพิ่มความเร็วในการโจมตีให้กับ unit ของเราได้ครับผมและหลักก็คือเราต้องการยื้อเวลาอ่าทำไงก็ได้ให้มอนเข้าถึงปราสาทของเราเนี่ยช้าที่สุด เราจะใช้กูโวเนี่ยในการทำ combo กับตัวที่เอาไว้ปั่นป่วนอย่างเช่นช้างกากอย แล้วก็ตัวพวกนักเวทต่างๆครับผมอ่าเพื่อทำให้ตัวมอนเนี่ยมันติดซีซีเยอะๆแล้วเราจะได้ถ่วงเวลาในการทำ damage เพื่อเคลียร์ wave ได้ทันนั่นเองนะ ในส่วนของตัว unit ที่เราจะเอาไปผมตัวที่มีความเป็น main หลักสำคัญเนี่ยหลักๆก็จะมีอยู่ สาม ตัว ตัวแรกเลยเนี่ยก็ชัวร์อยู่แล้วผมช้างเอาไว้ทำซีซีปาถังให้มอนมันเด้งถอยหลังครับผม ตัวที่สองกากอยอันนี้ก็เป็นอีกตัวที่ช่วยทำให้เราสามารถยื้อเวลาได้เพราะว่าช้างมันจะปาทีนึงเนี่ยมันจะมีเวลานานนะผมการที่เรามีกากอยเนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับอีกตัวหนึ่งที่เป็นมินิผักซีซีทำให้เราเนี่ยยื้อเวลามอนขึ้นไปได้อีกอ่าแล้วก็ตัวสุดท้ายผมก็คือตัวแมวเอาไว้ buff ให้ช้างเนี่ยมันโยนเร็วนั่นเอง อันนี้ก็จะเป็น core หลักของการทำ comp ตัวนี้ ที่เหลืออ่าที่ใส่เข้ามาก็จะเป็นนักเวทน้ำแข็งเพิ่มซีซี ตัวทำ damage เสริมครับผม กับตัวอ่ามังกรไฟแพ้หมอผี แล้วก็พวกเยติแคระอ่าแล้วก็ตัวของวัวเนี่ยเอามาเผื่อในกรณีที่ถ้าเกิดว่าช้างครับผมมันปาแล้วมันติดคิอ่ามันก็จะยิ่งทำ damage ที่เป็น เอ โอ อี ได้แรงอยู่ครับผม เพราะว่ามันจะมีพวก unit ที่เป็นออกเขียววิ่งมาเรื่อยๆ อันนี้ก็ค่อนข้างช่วยได้เยอะอยู่นะ หรืออย่างหนึ่งก็คือเราต้องการ comp ให้มันติดในช่วงแรกด้วย ในส่วนของหน้าต่างการอัพทักษะสำหรับ comp ในการผ่านด่านนี้ผม แปดเก้า เก้าสิบ เก้าเอ็ด ก็อัพตามนี้ได้เลยผมก็คือแถวแรกสายสัตว์ ถ้าเกิดว่าแต้มผ่านถึงด้วยกันมันจะแต้มอัพเหมือนกันเป๊ะๆเลย ก็อัพเลเวลห้าครับผม สำหรับคำราม อันที่สองครับผมพลังโจมตีฮีโร่เป็นเลเวลเจ็ดเพราะเราต้องใช้ damage จากกูค่อนข้างเยอะครับผม อันที่สามเป็นเพิ่มพลังโจมตีสัตว์ป่า เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือหน้าแรกหน้าสอง ก็จะเน้นในเรื่องของกายภาพมานิดนึงครับผมเพราะว่าเราก็มีตัวกายภาพด้วยก็อัพอันแรกครับผมกายภาพไว้หนึ่งแถวสองเอาไว้หนึ่งแล้วก็แถวสามเนี่ยเอามาประมาณสักเวลหกก็พอแล้วผมให้ช้างมันโยนระเบิดแล้วมันทำ damage ได้แรงหน่อย สาย monster อันนี้ค่อนข้างสำคัญเลยผมเนื่องด้วยไม่มีบอสอ่าก็จะเน้นแค่อันหนึ่งอันสองผมก็คือลดพลังโจมตีมอน สี่เปอร์เซ็นต์ อันนี้ค่อนข้างสำคัญเพราะว่ามันจะทำให้เราเนี่ยสามารถชนมอนได้ประมาณ สองสาม ตัวผมทำให้เราอึดขึ้นในกรณีที่เราเผื่อ fail แล้วมีมอนหลุดอันนี้ก็จะช่วยได้ค่อนข้างเยอะเลย แล้วก็ตัวที่สำคัญมากๆเลยผมก็คือลดเลือดมอน แปดเปอร์เซ็นต์ เพราะว่ามอนในด่าน blitz เนี่ยเลือดมันเป็นล้านนะผมลดไป แปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็คือลดไปเกือบแสนกว่านะคือเยอะมากอันนี้คือสำคัญเลยผมก็อัพมาเลยให้ถึงที่เลเวลแปดอ่าแล้วก็ถือ comp เวทนะผมอัพไปเลยเจ็ดอ่าเจ็ดแล้วก็เจ็ดตามลำดับเพราะว่าเราใช้ unit ส่วนใหญ่เป็นสายเวทอยู่แล้วนะ ในส่วนของหน้าต่าง Artifact ก็จะเป็นตามนี้เลยเพิ่มพลังโจมตี unit เพิ่มความเร็ว unit แล้วก็ buff ให้กับพันธมิตรนะผมสาเหตุว่าทำไมถึงต้องใช้ตัวอ่าหนังสือ buff ก็เพราะว่า ตัวฮีโร่ของเราผมกูโวเนี่ย มันสามารถเอา buff หนังสือเพิ่มได้ทำให้เราสามารถเพิ่มความเร็วกับ skill ของฮีกูโวเนี่ยเพิ่มเป็นประมาณ สามสิบหก กว่าๆสามสิบแปด กว่าๆผมสำหรับคนที่มีเลเวลสูงหน่อยอันนี้ก็จะยิ่งทำให้เพื่อนๆผมสามารถให้ช้างเนี่ยหรือว่าตัวกากอยเนี่ยมันปาระเบิดได้เร็วขึ้นก็จะยิ่ง play safe ขึ้นอีกนะก็ยิ่งเล่นง่ายขึ้นนะ ในส่วนของวิธีการผ่านด่านนะผมอ่าก็มาเริ่มกันที่ด่านแรกเลยกับด่าน แปดสิบเก้า กันก่อน โดยวิธีการเล่นครับผมด่าน แปดสิบเก้า นี้อ่ามันจะมี comp ในการสลับตัวผมก็จะมีตามนี้อันดับแรกก็คือการสลับแมวผมให้ไปอยู่ใกล้ช้างแต่ว่าช่วงแรกอย่าเพิ่งสลับนะให้แมวมันช่วยเร่งความเร็วของตัวเยติครับผมกับนักเวทน้ำแข็งก่อน slow เพื่อให้ออกกองแรกครับผมมันเดินไปช้าอ่าพอออกมันถึงปุ๊บ เริ่มประมาณหัวมุมที่สองเมื่อไหร่เนี่ยก็เตรียมสลับแมวมาได้เลยผมเพื่อให้ช้างเนี่ยมันโยนระเบิดเร็วขึ้นนะแล้วมันจะได้ถ่วงเวลาให้ออกกองที่สองกับออกกองที่สามเนี่ยมันมาติดๆใกล้ๆกันแล้วก็ทำการสลับมังกรมาผมเพื่อให้มังกรเนี่ยสามารถโจมตีหมู่โดนออกทุกตัวนั่นเองอ่าที่เหลือก็สับนักเวทน้ำแข็งกับตัวแพะมาเพื่อเร่งในเรื่องของการทำ damage แล้วก็ ซี ซี แล้วก็สับช้างกับตัวเยติ ตอนสุดท้ายเนี่ยก็ให้เราเอาแมวผมสับกับ ตัววัวเพื่อทำ comp ผมให้ช้างมันโยนเร็วอ่าก็จะเป็นประมาณนี้ผมในส่วนของเทคนิคการผ่านในส่วนของด่าน แปดเก้า เอาจริงๆเนี่ยไม่ยากเลยผม comp เนี่ยเล่นง่ายมากแต่สิ่งที่ต้องระวังครับผมก็น่าจะมีแค่อย่างเดียวผมก็คือดวง ใช่แล้วผมดวงจริงถ้าเกิดว่าช้างปลาดีอ่าตัวกากอยปลาดีเนี่ยบอกเลยว่าด่านนี้เนี่ยเพื่อนๆไม่ต้องใช้ตัวละครเวลสูงนะใช้แค่ตัวละครเวลประมาณหกสิบกว่าๆเนี่ยก็คือตัวสองส้มเนี่ยยังไงก็การันตีผ่านแน่นอนผมถ้าเกิดว่าดวงดีย้ำอีกครั้งหนึ่งซึ่งในส่วนของ comp นี้เนี่ย damage หลักของเราเนี่ยจะเป็นกูโวผมกูโวมันจะตีแรงมาก แต่ว่าข้อเสียคือมันตีทีละตัวเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราเอากากอยอ่ะ กับช้างนะสองตัวนี้เนี่ยมา combo กันเนี่ยมันก็จะช่วยทำให้เพื่อนๆนะผมสามารถถ่วงเวลาได้มากมากพอให้กูโวตีเนี่ยดู damage นะผมกูโว damage ตีเป็นล้านสองอ่ะรองลงมาเนี่ยก็คือตัวนักเวทน้ำแข็งที่ซอย เอ โอ อี ผมที่เหลือก็จะเป็นพวกช้างกับมังกรเป็นพวก damage เสริมต่างๆอ่ะเพราะฉะนั้นก็อย่างที่บอกไปว่าผม comp นี้ไม่ต้องใช้ตัวเยอะเน้นในเรื่องของดวงปลาช้างอย่างเดียวถ้าเกิดช้างกับกากอยปลาดีเนี่ยยังไงก็ผ่านแน่นอนนะแบบ easy easy เลยนะก็จะเป็นประมาณนี้ผมในส่วนของด่านแปดเก้านะ ถัดมาอีกทีหนึ่งเลยผมกับด่าน เก้าสิบ อันนี้เนี่ยก็สามารถใช้ comp เดิมได้กับด่าน แปดสิบเก้า ผมก็คือวิธีเล่นเหมือนเดิมเป๊ะๆเลยอ่าก็ไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไรมากนะ โดยสำหรับความแตกต่างครับผมของด่าน แปดสิบเก้า เก้าสิบ ก็คือมันจะมีตัวออกเล็กครับผมเพิ่มมาหนึ่งตัว แล้วก็ออกไซส์กลางจาก สาม ตัวก็จะเพิ่มขึ้นเป็น สี่ ตัว step การเล่นอันนี้ก็ยังคงเหมือนเดิมเลยครับผมก็คือสับแมวผมไปคู่กับอ่าช้างเหมือนเดิมเพื่อให้ช้างเนี่ยมันโยนระเบิดเร็วแต่ก็ต้องจับจังหวะนะอ่าเราสับตอนที่มอนมันถึงตรงหัวมุมแล้วผมแต่ถ้าเกิดว่าช่วงไหนที่รู้สึกว่าถ้าเกิดว่ากากอยเนี่ยมันเริ่มแบบเอาไม่อยู่แล้วเราก็สามารถสับมังกรมาล่วงหน้าเพื่อเร่งการทำ damage อันนี้ก็ได้เหมือนกันไม่ตายตัว ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ว่าช้างมันจะผลักแบบไหน ถ้าช้างมันผลัก safe เรื่อยๆก็ยังไม่ต้องรีบสับกากอยผมแต่เกิดว่าช้างมันพลาดก็ต้องรีบสับกากอยมาละเพื่อให้กากอยมันมา set up ในส่วนของตำแหน่งถัดไปที่เหลือก็ไม่มีอะไรมากครับผมสับแมวมาคู่ช้างเหมือนเดิมตอนโค้งสุดท้ายแล้วก็สับในส่วนของเยติไปทางด้านขวาสุดเพื่อให้เวลาถ้าเกิดว่ากรณีที่บางครั้งในช่วง late ท้ายเนี่ยมันจะมีโอกาสที่ช้างมันจะผลักกระเด็นไกลครับผม มันก็สามารถให้เยติเนี่ยช่วยในเรื่องของการหยุดได้อีกหนึ่งตัว ก็เป็นการยิ่ง play safe ถ่วงเวลามากขึ้น ถ้าเกิดว่ามีหลุดบ้าง ก็ไม่เป็นไรครับผมหลุดบ้างนิดหน่อยยังพอทนไหวประมาณสัก สองสาม ตัว ที่เหลืออ่ะก็เหมือนเดิมครับผมก่อนจบวัดดวงถ้าดวงดีช้างปลาดีกากอยปลาดียังไงก็ผ่านได้แบบชิว easy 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 เนี่ยสังเกตว่าช้างเนี่ย damage เกือบหกแสนเลยนะ เนื่องด้วยมันตี เอ โอ อี ด้วยแหละ มันก็เลยค่อนข้างที่จะทำ damage ได้เยอะ ช่วยเคลียร์ในเรื่องของการทำ damage ได้ดีมากก็ประมาณนี้ผมสำหรับด่าน เก้าสิบ ชิวๆไป วัดดวงวัดดวงไปสำหรับการเล่นเกมนี้นะ และถัดมากับด่าน เก้าสิบเอ็ด อ่า ด่าน เก้าสิบเอ็ด อันนี้เนี่ยจะมีการเพิ่มในส่วนของตัวออกตัวเล็กเพิ่มขึ้นมาอีกตัวหนึ่งครับผมจากตอนแรก ห้า ตัวก็จะเพิ่มขึ้นมาเป็น หก ตัว ในส่วนของวิธีการผ่านอ่าเหมือนเดิมเลยผมอ่าเล่น แปดเก้า เก้าสิบ มาแล้ว เก้าเอ็ด ก็น่าจะผ่านได้ไม่ยากเหมือนกันนะผมก็คือใช้ดวงเหมือนเดิมถ้าเกิดดวงดีก็ผ่านได้ชิวๆตามนั้นผมแต่ว่าด่านต่อไปเนี่ยที่เป็นด่าน เก้าสอง อันนี้น่าจะไม่ผ่านกันแล้วเพราะว่ามันจะมีตัวเงื่อนไขค่อนข้างเยอะแล้วก็ต้องการตัวที่ขึ้นดาวม่วงครับผมถ้าไม่ขึ้นม่วงเนี่ยยังไงก็คือไม่ผ่านแน่นอนเพราะว่ามันมีตัวที่เป็นปิงปองมาอ่าสับตำแหน่งมันทำให้คอมเราระเบิดครับผมก็เป็นประมาณนี้สำหรับเทคนิคการผ่านด่านง่ายๆนะ